ทองเนี่ย
หรือว่าต้องธาตุทองซาวก่อน
ไม่ได้เกี่ยวที่หรอกว่า
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยแก๊สแก๊สแก๊สขอเติมเลยแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ยรถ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 
ฮะไหน
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอา ฮะโดดโดดได้ยังไงอ่ะ
อ่านไง ไหนบอก
เย็ดแม่มาอย่างไกลเลยไอ้สัตว์
อ๋อแล้วทำไมมันเหลือสองอย่างอ่ะ
มึงมึงถอดมึงถอดไฟหน้ารถแล้วช่วยกันหายนะไอ้เหี้ย
สามสามล้อเราก็ยังไปได้ไปเพื่อนไป
กูสังเกต
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหน
นั่นน่ะมองตรงนู้นน่ะเห็นไหม น่ะกลมๆน่ะ
ไหนวะ
นะฮะ
โ
เออนั่น
อ๋อ
ห
น่ะเออ
เห็นแล้วก็เปิดไบเนตไว้
เมาดิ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 
แล้วมึงไม่ไปเอาอ่ะ
กูถือไฟอยู่
แล้วมึงเห็นในมือกูไหมเนี่ย
กูถือไฟเหมือนกัน
แล้วทำไมมึงไม่ประกอบไฟเข้ากับล้อล่ะไอ้เหี้ย
เออบอกความคิดดิ
เอาเอาเอา
เอ้า
เอา
ตายห่า
อะไร เกิดอะไรขึ้น
ล้อตกโลก
โอ้ไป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 เลยถ้างั้นขับมาขึ้นรถเลยเหี้ยขึ้นรถ
ไงต่อไฟเข้ากับล้อพ่อมึงไง
ความคิดดี
สว่างตัดไอ้เหี้ย
ไหน
เห็นบ้านแล้วเห็นบ้านแล้ว
เออ กูต้องการล้อรถ กูต้องการล้อรถ
มา
อุ้ยเหี้ย
ฮัลโหลอุ้ยเหี้ย
อะไร เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยได้ล้อ
เฮ้ยมีปืน
ไปเว้ย อยู่ได้กี่ลิตรวะ นี่อีกสองจุดห้าโอเคไหว
เอ้ยมันก้มตูดให้กูอะ
มีตัวเดียวเหรอ
เฮ้ย
ในรถมี
เนี่ยมึงลองคิดสมมติสมมติ
เออตีไง
ไอ้เกมหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะ
อะไรอะ รถตู้นี้ เออ
โอ้ย
เอ้า
เอ้า น้ำมันกำลังจะหมด
ไม่มีมันมีดังโชคดีอะ
แม่งเป็นบังเกอร์อะไรเงี้ย
ตายแล้ว
ไหน
เดินต่อ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย กูฆ่าตัวตาย
เฮ้ยมีไอสัตว์นั่นสองตัวกำลังเด้าตูดกัน
ไหนขอเล่น
โอ้โหสามเลย
ผมขอเล่นเองครับทุกคน
โอเคเปรม
สอง
จัดการเลยนะให้กาวจัดการไป
ไป
เฮ้ยปั๊มน้ำมันเหรอ นี่มันมีแก๊ส
รอยเฮียอะไรอ่ะกลับไปเข็นดิ
แก๊สแก๊ส
ไปกลับไปเข็นแล้ว มึงนั่งในรถแล้วกูจะดันยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
มันดันไงอ่ะ เนี่ย
เราต้องอ่าเราอาจจะต้องไล่เบา ไป เอาเข็นง่ายดิ
สัตว์ เอ้ยดึงดึงไงอะดึงไง
ดึงขี้ซ้ายขี้ซ้าย
โอเคเรียบร้อย
โอเคกูรู้แล้วเบม
ทำไง
มึงเห็นอันนี้ไหม
อ่าฮะ
เราก็ไปเทน้ำมันอ่ะใส่อันนี้
อ๋อ ไอ้เหี้ย นะเอาเลย
มารวมกันเลยค่ะ
เอาเลย
เออ
หนึ่ง ตรงนี้มีอีก
มึงคิดดูกว่าเราจะเดินกลับถึงรถอะ
กูรอนี่แล้วกัน
เฮ้ยเอา
อะไร
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
รันทดไปชีวิต ไอ้บอย
If you love me, please don't be lying. Girl, why you alright? Tryna hit me on my phone, say that you love me มากกว่าใคร.